แต่เรานั้นได้นับไปแล้วครับป้ายยกที่หนึ่งเอาตัดที่ข้างแล้วตัดที่ข้างย้ำชายโครงย้ำชายโครงทนได้ทนไปทนได้ทนไปนักมวยมุมแดงควนอูอโยธยาไฟยิมพบกับมุมน้ำเงินเชื่อทูลจากกัมพูชาครับชื่นชมทั้งคู่เลยครับโดยเฉพาพนนกยกทีมไทยกับกัมพูชาโอ้โหอันงทองก่อนครับเผอเผอแตกก่อนด้วยซ้ำนะครับพอแตกแล้วเดี๋ยวมาครับควนอูผ่านสมมาลุ้นอยู่ด้วยครับ โโอ้หเจอศอกของยีราฟคุยใครจะออกนำครับเพราะผลเฉพาะไทยกับกัมพูชาเท่ากันนะครับคะแนนอ้าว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 ไปรับเยอะรับเยอะรับกันทั้งสวนอ้าวครับตั่างตัวต่อยหน้าต่อยขั้วหัวใจแทะเข่าแทงเข่าอ้าววงแตกหรือเปล่าแหกโค้งซ้ายร้อยเอ็ดแหกโค้งอ้าวครับมาแล้วครับทบต้นทบดอกเลยหรือเปล่าโอุ้ยอ้าวจิ้มปวดรอู๋ครับปลายยกที่หนึ่ง ทอดสายโค้งทอดสายโค้งทอดสายโคงอ้าเริ่มไปไม่เป็นเลยครับเทียร่าทูลต่อยเข้ตัวครับโอ้โหติดมุ้งอยู่ครับวันนี้สุดมันครับท่าพอสุดมันไล่เข้าหน้าบ้านไล่้าหน้าบ้านยับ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 ทำสุดครับไปย้อนความทรงจำกับช่องแปดครับเกิดอะไรขึ้นครับคมวยผู้นี้แม่ทำท่าจะไปแหล่ไม่ไปแหล่ครับกวนอูแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นครับนี่ครับไปแย่รังแตนก่อนนะครับแม่แต่แย่นานจริงๆครับสำหรับเทียร่าทูลครับ ประเคนครับนี่ครับลำตัวสลับไปหน้าไปหน้าสลับลำตัวครับไปมาไปมาเคาะไปมาครับนี่ครับโอ้โหโยนเข่าครับลูกนี้และหลังจากนั้นครับกวนอูเอาคืนครับทบต้นทบดอกเลยครับต้องบอกว่าสุดมันจริงๆครับมันอินฟินิตี้มันเลข8ครับใครใครก็ดูช่อง8ดกฎหมายเลข27ครับอินฟินิตี้หมายถึงว่ามีจุดหมุนรอบๆครับของเลข8ครับไม่มีหยุดจริงๆครับดูครับแลกกันครับโอ้โหดูครับนี่ชุดที่กวนอูเอาคืนครับ ตัดสีข้างอย่างเดียวครับไล่ต้อนเข้าหน้าบ้านเลยครับปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังครับยืนอยู่ตรงนี้เกือบ30ิวินาทีครับดูครับบล็อกบนโดนล่างบล็อกล่างขึ้นบนครับใช้มาตต่ายันครับเชียร่าทูลแม่แต่ริๆครับแต่เรานั้นได้นับไปแล้วครับป่ายยกที่หนึ่งเอาตัดที่ข้างแล้วตัดที่ข้างย้ำชายโครงย้ำชายโครงทนได้ทนไปทนได้ทนไปตัวแข็นตัวแขงตัวแข็งตัวแขนเรียบร้อยครับนัวเป็นปืนกลเลยครับคนละมือครับ ที่หมอคณิตทพียงแค่ผสมให้บาลดูภาพช้าครับนี่ครับรัวสลุดเป็นกองชุดเป็นปืนชุดเป็นปืนใหญ่ชุดครับโอ้โหลำตัวทั้งนั้นครับสุดจะทนเลยครับเทียร่าทูนครับนี่ครับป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 ับต่อยกระสอบที่ข้างนะครับแบบนี้นี่ครับการต่อยสีข้างตัดลำตัวนี่มีผลเลยนะครับโอ้โหหน้าท้องยังมีซิกแพคครับชายโครงด้านข้างนั่นแหละครับดูครับด้วยอาวุธเอาสับไปเลย นักมวยมุมแดงซื้อพยักสิบปา่าเดิมพรกับมุมน้ำเงินจากกัมพูชาน่นารัดหล่อแม่ดูส่วทรงและขอ้อเกรงกลัวจะไม่ครบยกอยู่นวครับคู่นี้โอ้โหดูครับมาดุเลยครับเอาละครับคบู่แรกไปยกแรก้าสีบทยาบทยาทีนึงต่อยมาซ้ายยังไม่ถึงโอ้โหแข่งวาครับอัดเข้าไปโดนยกเททิง้งไม่มีเกมการพนันครับว่ากัน้วยอาวุธเอาสับกันเลย มาหรือเปล่าครับเคยมาหายใจแล้วครับคุณมารุตเข้าใจเกมดีครับสมยกโชคแบบไหนโอ้โหได้ลุ้นครับแบบนี้ได้ลุ้นทั้งคู่ครับอ้าวบวกลนแล้วมาลนหน้าผู้บัญญายนีครับสติมาบัญญาเกินสายย่อโดนเข้าไปสายย่ออีกแล้วพยายามหักศอกซ้ายหน้าแม่แกไปก้มชิกเยอะเกันไปครับแม่พยายามจะสวนกันนะครับแต่ไปก้มรับบัลครับปวดคอแทง โอ้โหทงดักดาบัาตาลังลองล่วงไปเลยครับปะคองตัวรอดได้หรือเปล่าชกให้เปโอลเรียบร้อยครับไปชมภาพช้ากันเลยครับโอ้โหดูครับถึงก่อนครับสอกของนาลันลองฟันเป้งเข้าไปกระโดงทางพอดีครับปังเข้าไปครับลนทั้งยืนครับช็อตสุดท้ายครับนับสุดท้ายตังใหญ่เดินเข้ามากรโดนครับอ้าวทองเถิมนะครับ อย่าเป็นพระเอกยกเดียวครับมาที่นี่ใายได้ฉายนี่ครับนักโมยมุมแดงผู้สร้างใหญ่ดาบรันสารคามพบกับมุมน้ำเงินจากกัมพูชาท่อนเถินครับส่วนท่อนเถินครับอายุ23ปีนะครับ37ครั้งนะครับไเข้ามาด้วยครับวันนี้เดินเข้าไปช่วงล่างเลยนะครับทางด้านของท่อนเถินครับต้องโลดให้คุณแม่มาปักหลักทํามากินอยู่ภาคอีสานครับ อยู่กับผู้กองรันสาราเมาเอาละครับขวายาวๆอย่างนี้เลยครับดูแล้วไม่ไม่มีเลี้ยวมีแรงอ่ะขวายัดทีผู้กองรันลุ้นหน้าจอทุกแหวทุกสัปดาห์ครับมีโหมดเลยครับได้เลยครับออกยึดออกยึดครับได้เลยครับโอ้โหเตะต้นเซครับอามีบาดบ้างครับเทินถมครับโอ้โหดูครับขวาจากนครศรีธรรมราชเลยครับนู่นครับเตียงเตียงเข้าไปครับโอ้โหดูครับเตะยัดชายโครงเตะยัดท่อนแขนครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าเตะให้รู้จักครับคุณมารุทครับเียงกับเทเล่ครับโดนดอกนี้เข้าไปแต่โดนตรงไหนก็ยุบตรงนั้นเลยครับเป็นต้นแขนหรือว่าชายโครงนะครับนี่ครับมีหมัดแจมด้วยต่อหน้านของเทินเดินเข้ามาก,ก็าโดนครับอ,อ,อ้าวทองเถิมต้องเป็นพระเอกตลอด3มยกนะครับอย่าเป็นพระเอกยกเดียวครับมาที่นี่ชายได้ชายโอ้โหนี่ครับโดนไปเยอะๆต้นแขนครับแม่ดูกุยช่ายครับดูกุยช่ายครับ แม่ออกหน้าออกตาเหลือเกินครับโอ้โหไม่ไหวครับโอ้ท่อนแขนซ้ายครับท่อนแขนซ้ายครับในภาพรวมๆก่อนครับดูครับนี่ครับเตะยัดเข้าไปครับโอ้โหยกที่ผ่านมาก็อวมอรไทยอยู่แล้วครับแล้วดูยกนี้ครับมาสั้นสองเมตรไม่ไหวจริงๆครับโอ้โหมันล้ามันปวดไปถึงนู่นเลยครับยกแขนไม่ขึ้นแน่ครับคุณมนุษย์ดูครับสาดไปแต่ะดอกครับ ไี่ครับเต็มๆนักแข่งทั้งนั้นเลยครับโอ้พวกนี้ก็จับซ้อมก็สั่นพับๆพับๆแล้วครับแขนซ้ายโอ้โหดุยครั้งเลยครับไปอาจเข้าไปครับไม่ไหวเลยครับทอนเถิมแล้วเตะหนักจริงๆครับไส่หนักแข่งเตะทั้งนั้นเลยครับมันเก็บมันปวดตั้งแต่ยกแรกแล้วครับออกมาต้นน้าก็ที่เดิมครับแต่ว่าเวลาใหม่ยก2ครับ2ทีเท่านั้นแหละครับนี่มีอาการแล้วครับพยายามจะกัดฟันครับแล้วก็ดูครับเจอแบบ เจ็บปวดรวดร้าวแบบ